ในสถานการณ์ปัจจุบันทางสังคม การใช้ชีวิตบุคคลทั่วไปในการทำงาน ในการดำรงชีวิตในยุคเศรษฐกิจฝืดเคือง การแข่งขันสูง หลายครอบครัวต้องต่อสู้ดิ้นรน ยังประสบปัญหามากมาย ซึ่งหากถ้าเป็นกลุ่มเปราะบางกลุ่มต่างๆแล้ว การใช้ชีวิตยิ่งยากลำบากขึ้น ในส่วนของคนพิการ เด็ก เยาวชน ผู้สูงวัย และผู้ด้อยโอกาสทางสังคม อีกทั้งผู้ดูแลคนพิการ ผู้ดูแลผู้ป่วยติดเตียงด้วยแล้วการใช้ชีวิตในการประกอบอาชีพ การดำรงชีวิตของครอบครัวกลุ่มเปราะบางต่างๆเหล่านี้ การใช้ชีวิตของเขายิ่งลำบากมากขึ้นเป็นหลายเท่า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับการจัดตั้งให้เป็นเครือข่ายช่วยเหลือคนพิการ จังหวัดนครปฐม จากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ในนาม กลุ่มจิตอาสาช่วยเหลือคนพิการศูนย์นครปฐม เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นแหล่งข้อมูล เป็นศูนย์ช่วยเหลือคนพิการ เด็กผู้สูงวัย และกลุ่มผู้ด้อยโอกาสทางสังคม อีกทั้งกลุ่มเปราะบางที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก ให้ได้มีโอกาสเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆทางสังคม ที่พึงจะได้รับ และอยู่อย่างมีสิทธิ์ และศักดิ์ศรีแห่งการเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกัน นี่คือเรื่องราวเริ่มต้นที่ทำให้ นางสาวสาริสาเปียงามซึ่งมองเห็นความทุกข์ความลำบากของครอบครัวคนพิการ เด็ก และผู้สูงวัย ที่อยู่ในอาการเหงา ซึมเศร้า และกลุ่มเปราะบางที่ด้อยโอกาสต่างๆ ที่สิ้นหวัง อีกทั้งผู้ที่ต้องดูแลคนพิการ และผู้ป่วยติดเตียง ไม่มีเงิน ไม่มีอาชีพ ไม่มีรายได้ อยู่ในสภาวะยากลำบากยิ่ง ซึ่งมีแนวคิดที่จะหาวิธีให้ครอบครัวคนพิการ เด็ก ผู้สูงวัย และผู้ด้อยโอกาส ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น มีอาชีพ มีรายได้ เพื่อจุนเจือครอบครัวอีกทั้งพึ่งพาตนเองได้ จึงได้รวมตัวจัดตั้ง ชมรมเพื่อคนพิการ เด็กผู้สูงวัย และผู้ด้อยโอกาส แบ่งปัน ขึ้น เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อทำโครงการพัฒนาศักยภาพการประกอบอาชีพ ให้กับครอบครัวผู้มีลูกพิการ คนพิการ เด็ก ผู้สูงวัย และผู้ด้อยโอกาส ให้ได้รับการส่งเสริมพัฒนาทักษะอาชีพต่างๆ และการประกอบอาชีพ เสริมรายได้ เพื่อที่จะไม่เป็นภาระทางสังคมและดำรงชีวิตแบบปกติเช่นบุคคลทั่วไป ชมรมเพื่อคนพิการ เด็กผู้สูงวัยและผู้ด้อยโอกาสแบ่งปัน โดยนางสาวสาริสาเปียงาม ประธานชมรมเพื่อคนพิการ เด็กผู้สูงวัยและผู้ด้อยโอกาสแบ่งปัน และคณะกรรมการจึงได้หาแหล่งทุนเพื่อช่วยเหลือและสนับสนุนกิจกรรม จึงได้เขียนโครงการเพื่อส่งขอทุนงบประมาณสนับสนุน จากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือกสศซึ่งเป็นองค์กรหน่วยงานที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของกลุ่มเปราะบางทางสังคม อาทิเช่น ครอบครัวคนพิการ เด็ก ผู้สูงวัย และผู้ด้อยโอกาส จึงได้พิจารณาสนับสนุน โครงการในการฝึกทักษะพัฒนาอาชีพ ส่งเสริมการมีรายได้ในชุมชนที่มั่นคงในครอบครัวและยั่งยืน ในการทำโครงการฝึกอาชีพนั้น ไม่เพียงแต่การฝึกทักษะอาชีพเท่านั้น กระบวนการฝึกอาชีพของกลุ่มต่างๆ ยังทำให้กลุ่มเป้าหมายเกิดความสนุกสนานและผ่อนคลายจากสภาวะตึงเครียดและซึมเศร้าที่ประสบอยู่ทุกเมื่อทุกวัน มีการส่งเสริมเติมเต็มด้วยทักษะทางด้านการตลาด ด้านการทำบัญชีรายรับรายจ่าย สอนถ่ายภาพ จัดหาสถานที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ จัดทำคลิปขายของออนไลน์ในเพจ แบ่งปันปัญญายิ้ม และกลุ่มเพจเป้าหมายที่สร้างขึ้นเอง เพื่อให้สมาชิกสามารถรับออเดอร์ได้เอง ชอบใช้สุขใจได้บุญ นอกจากจะเกิดรายได้ภายใต้แบรนด์ แบ่งปันปัญญายิ้ม ยังทำให้เกิดรอยยิ้มและความหวังของครอบครัวคนพิการและผู้ด้อยโอกาสด้วย ในส่วนของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ชมรมจะรับซื้อ หาแหล่งจำหน่ายให้ทั้งตลาดทั่วไปและตลาดออนไลน์ในเพจ แบ่งปันปัญญายิ้ม โดยคำสั่งซื้อสินค้าทั้งหมดจากลูกค้า ซึ่งทางชมรมเพื่อคนพิการ เด็กผู้สูงวัย และผู้ด้อยโอกาส แบ่งปัน จะแบ่งปันงานให้กับครอบครัวคนพิการและสมาชิกชมรม อีกทั้งส่วนหนึ่งของครอบครัวคนพิการ เด็กผู้สูงวัยและผู้ด้อยโอกาสนำไปทำที่บ้าน เพื่อส่งเสริมการประกอบอาชีพ อีกทั้งส่งเสริมการมีรายได้ที่เท่าเทียมกัน ผลิตภัณฑ์ครอบครัวคนพิการ เด็กผู้สูงวัย และผู้ด้อยโอกาส ภายใต้แบรนด์ แบ่งปันปัญญายิ้ม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางสังคม ส่งเสริมการเพิ่มภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาองค์กร ท่านสามารถสนับสนุนกิจกรรมชมรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และพัฒนาอาชีพครอบครัวคนพิการ เด็ก ผู้สูงวัย และผู้ด้อยโอกาสได้ที่ ชื่อบัญชี ชมรมเพื่อคนพิการ เด็กผู้สูงวัย และผู้ด้อยโอกาสแบ่งปัน ธนาคารกรุงไทย สาขาเซ็นทรัลพลาซ่า ศาลายา เลขที่บัญชี หกหกหนึ่ง สามเจ็ดหก ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ที่อยู่ชมรม หนึ่งร้อยห้าสิบทับยี่สิบเก้า หมู่ที่หนึ่ง เอื้ออาทรสาม ศาลายา ตำบลทรงขนอง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เจ็ดสามสองหนึ่งศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด